อ่ะ ลองผิดลองถูก ตั้งใจลอง ลองไปก่อน พี่น้อง ต้นมันใหญ่แล้ว หมากทุเรียน 2 ปี ทาบวันก่อนมันบ่ติด จะมาทาบใหม่ โอ้ย มือก็บ่ค่อยมั่น พี่น้อง ปาดออกมาได้เลยนี่ สิทาบหมากต้นหมากทุเรียน ต้นหมากทุเรียนต้นนี้ 2 ปีแล้ว ลองผิดลองถูก ลองใหม่ ติดบ่น้อ แก่ใส่ได้อยู่ ตัดมา เอาแก่ๆ นี่ล่ะ เพราะว่าลองหลายเทื่อแล้ว ต้นอ่อนบ่ติด ต้นแก่ๆ ลองเบิ่ง ตัดใบออกก่อน ตัดใบออก ตัดใบออก มีมีดอยู่สองเล่มพี่น้อง สองเล่ม เสือกฟาง เสือกฟาง ตัวพัน พันกาว กาวพัน ที่เฮาทาบต้นหมากทุเรียนพี่น้อง ลงทุนตรงนี้กะ อันนี้ฟาง 5 บาท อันนี้ 50 บาทพี่น้อง นี่ มีดเล่มละ 10 บาท ทุเรียนบ้านเสียบมิตร เลี้ยง มาทาบอันนี้มื้อวันก่อน ทาบต้นหมากทุเรียนพี่น้อง สูงเติบอยู่ สูงอัน ได้มั้ง 3 เมตรเนาะพี่น้อง 3 เมตรได้ หมากทุเรียนปิวปลูกเม็ด เคยทาบไปหนหนึ่งล่ะ มันบ่ติด มาลองใหม่พี่น้อง ลองมาได้ 3 มื้อเลยพี่น้องคะ นี่ก็เลยมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่ ติดตามผล นี่หม่องนี่ หม่องทาบนี่ นี่ หม่องนี่พี่น้อง นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง ว่ามันสิได้ผลแนวใด พี่น้องเอ้ย เฮ็ดยากแน่อยู่ แต่เฮาเฮ็ดบ่เป็น แต่ก็เรียนผิดเรียนถูก นี่ใบมันนี่ ใบยอดทุเรียน นี่ ยอดมันพี่น้อง คือจะเห็นมันเขียวๆ อยู่ อันนี้ก็ติดตามเบิ่ง ให้พี่ให้น้องเบิ่ง เพื่อว่ามันได้ผล บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง เป็นการทดลองเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง แค่ว่าคุณแม่เฮ็ดไปแล้วมื้อวันก่อน ก็เลยมาติดตามลองเบิ่ง ได้ 3 มื้อแล้วค่ะพี่น้อง 3 มื้อมันยังใสอยู่ ยอดมันนะบ่ทันเหี่ยว